สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาเล่าทุกเรื่องครับวันนี้ก็ พาท่านมาพบกับบทวิพากษ์วิจารณ์ของสื่อ ของผู้คนในสังคมจำนวนมาก ที่ออกมาวิจารณ์เรื่อง ทำไมคนถึงแห่ไปให้กำลังใจลุงพล ทั้งที่ลุงพลก็คือคนหนึ่งที่มีคนสงสัยว่าเป็นผู้ทำร้ายน้องชมพู่สังคมเกิดอะไรขึ้นสังคมวิบัติสังคมเปลี่ยนแปลงสังคมปัญญาอ่อนสารพัดที่เขาจะยกกันมาหลายคนไม่ว่าจะเป็นคน ระดับชาวบ้านระดับผู้นำอย่างเช่นคนที่พูดคำนี้ก่อนเพื่อนนั่นก็คือคุณ วันอยู่บำรุงพูดไปก่อนสุดท้ายคุณวันอยู่บำรุงก็ออกมาขอโทษบอกว่าผมไม่น่าจะไปเกี่ยวข้องผมไม่น่าจะยื่นมือเข้าไปพูดเรื่องนี้เลยสุดแล้วผมไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าก็จบไปเรื่องวันอยู่บำรุงต่อมาก็ยังมีคุณประวินอีกประวินเนี่ยนอกจากจะคุยเรื่องการเมืองแล้วสงสัยจะลืมคนจะลืมประวินหรือเปล่าประวินกลัวคนจะลืมหรือเปล่าก็เข้ามาพูดเกี่ยวกับเรื่องลุงพลเหมือนกัน ที่มีการพูดกันมากก็คือเรื่องของลุงพลนี่กับคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นี่ใครๆก็รู้ว่าคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นี่ทำงานให้กับมูลนิธิทำงานช่วยเหลือสังคม มาก่อนเป็นระยะเวลาหลายสิบปีอย่างต่อเนื่อง ส่วนลุงพลนั่นเหรอส่วนลุงพลเป็นคนที่ไม่มีทุนทางสังคมอะไรเลย ก็เป็นคนอายุ 44 ปีบังเอิญไปเป็น ญาติของน้องชมพู่มีศักดิ์เป็นลุงเขาก็เลยเรียกลุงพลอายุก็เป็นยังไม่เท่าไหร่40 กว่าปี44 ปี 45 ปีเท่านั้น มีคนเอาไปเทียบกันกับคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ผมก็บอกโอ้โหใครบังอาจเอาไปเทียบกับคุณบรรลือฤทธิ์ เอาเขาไปเทียบกันได้ยังไงมันคนละนัยยะมันคนละเรื่องเพราะคุณบรรลือฤทธิ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องว่าตัวเองเด่นกว่าคุณลุงพล แล้วก็ไปเหยียบย่ำไปซ้ำเติมว่าลุงพลทำไมจะต้องดังกว่าผมอะไรยังไงเขาก็ไม่ได้พูดถึงส่วนลุงพลก็ไม่ได้พูดว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะดังเท่ากับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ลุงพลก็ไม่เคยพูดแต่ในสังคมในโซเชียลก็เอามาพูดจากันเองแล้วก็ไปเทียบชั้นให้คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นี่เก่งกว่าผมจะยกย่องเชิดชูคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ว่าคุณบรรลือฤทธิ์นี่ของแท้ลุงพลนี่ของปลอม ผมในฐานะที่เป็นนักวิจารณ์ข่าวผมก็บอกว่า สังคมมันไปกันไกลจริงๆไกลก็คือคนที่ไปไกลก็คือคนที่ยกลุงพลขึ้นมาเทียบกับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นี่แหละ คุณเอามาเทียบกันได้ยังไงครับทั้งที่ตัวเขาสองคนนี้ก็ไม่ได้มาเทียบไม่ชั้นกันอะไรไม่ได้กล่าวถึงกันและกันเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์บอกว่าลุงพลหล่อกว่าผม เท่านั้นเองซึ่งลุงพลก็ไม่ได้บอกว่าผมหล่อกว่าบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์แต่ประการใดก็มีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับที่เห็นข่าวแวบๆออกมาช่วงหนึ่งแล้วเขาก็ลืมกันไปหมดเสียแล้วแต่ สังคมก็ยังเอามาพูดเอามากล่าวกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ใส่เข้าไปถึงขั้นด่าคนที่ไปให้กำลังใจลุงพลถึงบ้านกกอกบอกว่าเป็นคนที่ปัญญาอ่อนโลกมันเปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนไปจริงๆนะครับเรื่องนี้ผมก็เดี๋ยวจะเอามาเล่าว่าใครบ้างกล่าวถึงลุงพล ว่าอย่างไรนะครับถ้าเราจะมาดูเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราจะมาดูเรื่องนี้ก็คือลุงพลหรือนายชัยพลวิภาเนี่ยตอนนี้เขายังไม่ใช่ผู้ต้องหา ยังไม่ใช่ผู้ต้องหาเพราะทางตำรวจก็ยังไม่ได้ตั้ง ข้อกล่าวหาให้เขาไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาให้เขาเพียงแต่เขาได้ โดนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็น ญาติกับน้องชมพู่ได้ พาตำรวจเข้าไปค้นนายชัยพลวิภาค้นบ้านเขา ซึ่งเป็นญาติกันเองเพราะว่าแม่น้องชมพู่สงสัยเมื่อแม่น้องชมพู่สงสัยเขาก็ไปค้นหาเมื่อเขาไปค้นหาหลักฐานก็ไม่ได้เจออะไรแล้วก็เป็นการสร้างความเร้าฉาน ขึ้นในกลุ่มญาติของเขานั่นเองนะครับซึ่งแม่น้องชมพู่ก็บอกว่า สงสัยคุณลุงพลก็แต่ก่อนก็ไม่ได้สงสัยพอมาดูข่าวมาดูไทม์ไลน์ดูเวลาแล้วก็รู้สึกสงสัยขึ้นมาผมไปดูในข่าวช่องไทยรัฐทีวีเขาก็พูดมาอย่างนั้นนะครับว่าที่สงสัยขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าดูไทม์ไลน์ของไทยของข่าวเมื่อดูข่าวแล้วก็เลยสงสัยตามเนื้อหาข่าวแล้วก็อยากให้ลุงพลมาเคลียร์ตัวเองเคลียร์อะไรคือเคลียร์ไทม์ไลน์เคลียร์ระยะเวลาท่านเอง ลุงพลยังไม่เป็นผู้ต้องหา ยังไม่เป็นผู้ต้องสงสัยกับตำรวจแต่ถูกสงสัยโดยแม่น้องชมพู่ซึ่งได้ดูข่าว มันก็สงสัยกันไปหมดแล้วครับเบื้องต้นเราไปดูข่าวบ้านกกอก มีคนบ้ามาก็สงสัยคนบ้ามีคนไปดำนาคนเดียวในวันที่เขากำลังทำข่าวเพราะคนดำนาคนนั้นชาวบ้านคนนั้นไปดำนาเขาบอกว่ารอไม่ไหวแล้วข้าวมันจะดำนาก้ามันจะแก่แล้วเขาก็ต้องไปทำไร่ทำนาตามฤดูกาลปกติตำรวจก็สงสัยเขาก็เอาเขาไปจับเขามา สอบถามไปสอบถึงสถานีตำรวจซึ่งก็ไม่ได้อะไรนะครับมีการขอโทษขอโพยกันแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นลุงพลไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านกกอกก็ยังเป็นแค่ผู้ที่ถูกสงสัยถ้าใครทำอะไรเปลี่ยนไปมีพฤติกรรมแปลกๆจากชาวบ้านเขาก็ยังเป็นเพียงผู้ถูกสงสัยยังไม่ใช่ผู้ต้องหาเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าวันนี้นายชัยพลวิภาเป็นผู้ร้ายหรือยังยังไม่ได้เป็นผู้ร้ายเป็นผู้ดีไหมก็ไม่ได้เป็นผู้ดีอะไรนายชัยพลก็อาจจะเข้าวัดเข้าวาหาอยู่หากินตามบ้านตามเมืองตามปกติ หรืออาจจะมีมุมมืดอะไรต่างๆในข่าวบางข่าวเขาบอกว่านายชัยพลมีกิ๊กมีกั๊กก็ไม่เห็นเท่าไหร่นะครับเขาจะมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ทุกคนก็มีมุมมืดมุมสว่างแต่ว่าในวันนี้นายชัยพลวิภายังเป็นผู้บริสุทธิ์เมื่อเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เขาจะไปทำมาหากินได้ไหมไปทำได้มีดารามี คนมีชื่อเสียงเข้าไปชวนเขาไปร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นคุณจินตรา พูลลาภ ไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลงไม่ว่าจะเป็น ค่ายภาพยนตร์จะมาชวนเขาไปเป็นดาราไปเป็นได้ไหมในเมื่อการสร้างชื่อให้กับคนขึ้นมาในแต่ละคนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายคนที่มีชื่อเสียง นะครับเมื่อ นายชัยพลวิภามีโอกาสมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกับคนทุกคนพวกค่ายทั้งหลายเขาก็พร้อมที่จะมาให้เขา โฆษณาสินค้าให้ ถามว่าจะต้องเป็นคนดีไหมถึงจะโฆษณาสินค้าโอ้โหคุณไปดูในเว็บใน ทีวีในอะไรนะครับบางคนก็ใส่วับแบมแบมมาโฆษณาสินค้าคนก็เข้าไปดูกันเต็ม นะครับบางแห่งก็โอ้โหภาพยนตร์ไม่ได้จะรู้เรื่องอะไรเลยก็ไปดูกันเต็ม นะครับบางแห่งก็ไปเข้าองค์ทรงเจ้าหาหวยหาเบอร์หาอะไรคนเข้าไปดูกันเต็ม ถามว่าทุกคนเป็นคนดีที่สุดหรือยังยังไม่ใช่คนดีที่สุดนั่นนี่นายชัยพลวิภาก็ยังไม่ใช่คนดีที่สุดแต่เป็นคนที่ต้นทุนทางสังคมต่ำกว่าคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ที่ผ่านมาทำไมคุณชัยพลวิภาหรือลุงพลถึงถูกสังคมถูกผู้คนในโซเชียลสงสาร เพราะสงสารที่เขาเป็นคนที่ไม่มีต้นทุนทางสังคมไงครับเป็นชาวบ้านธรรมดากำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอบต.ก็ไม่ได้เป็น เขาสงสารเพราะอะไรเพราะสงสารเมื่อแม่น้องชมพู่ไปตั้งข้อสงสัยว่าเขารักลูกตัวเองมากเกินกว่าที่พ่อแม่รัก แล้วก็ไปสงสัยแล้วก็อยากจะดึงลูกคืนลูกตอนนี้ไปรักลุงพลพอลุงพลจะไปไหนก็อยากจะไปด้วยโอ้โหเด็กครับเขาได้กินได้อยู่ได้ไปกับใครซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนายชัยพลวิภาหรือลุงพลก็เป็นลุงของเขาแท้ๆ เมื่อลุงไปไหนเขาก็อยากจะติดตามอยากจะไปด้วยเด็กได้กินขนมนมเนยอยากได้เที่ยวเด็กได้มีคนเอาอกเอาใจเขาก็ไปด้วยก็บอกว่าลุงพลเป็นลุงเขยแล้วก็เป็นคนที่ เป็นผู้ชายด้วยก็ไม่อยากจะให้ไปด้วยอาจจะมีข่าวมีคราวอะไรมันเกิดขึ้นระหว่างคนที่เป็นผู้ชายเลยอันนี้ข้อนี้เห็นด้วยนะครับแต่ว่าโอ้โหเด็ก เขาได้อยู่ได้กินได้ไปแล้วเวลาไปก็ไปไม่ใช่คนน้อยๆเขารักลูกตัวเองมากกว่าตัวเอง ก็ไปสงสัยเขาอีกอย่างนี้มันน้อยใจไหมครับสมมุติว่าผมเนี่ยหรือเราใครคนใดคนหนึ่งไปเห็นเด็กเขาทำดีไปเห็นเด็กมันน่ารักอยู่ในวัยน่ารักด้วยแล้วเราก็เอามาอุ้มเอามาโอบเอามาพาไปกินขนมนมเนยอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่เขาสงสัยต่อไปนี้สังคมอย่าทำดีเลยนะครับอย่าได้ไปรักลูกใครคนอื่นมากเกินเหตุเดี๋ยวพ่อแม่เขาจะสงสัยเดี๋ยวจะกลายเป็นผู้ถูกสงสัยและจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยสุดท้ายก็จะกลายเป็นผู้ต้องหานะครับสังคมไปไกลไหมถ้าพูดถึงประเด็นนี้ สังคมไปไกลกว่าความคิดความเห็นของแม่น้องชมพู่ไปไกลแล้วก็อันตรายสำหรับคนที่ทำคนดีกับใครทำความดีกับใครสักคนใดคนหนึ่ง เห็นไหมครับ ทำความดีกับใครสักคนใดคนหนึ่งก็ถูกสงสัย ในโซเชียลเขาบอกว่าคนอื่นมารักลูกตัวเองมันไม่ดีใจเหรอคนนี่แปลก คนเรานี่แปลกมีคนอื่นมารักลูกตัวเองแล้วแปลก ถ้าหรือยังไงจะให้คนอื่นลุงพลนี่ไปเกลียดลูกตนเองหรือที่จะชอบ อย่างนี้เขาก็ว่ากันไปอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็เห็นว่าสังคมนี้ก็แปลกเหมือนกันนี่นะครับนี่ก็เป็นความเห็นหนึ่งนะครับสำหรับผมจะกรี๊ดลุงสักคนกรี๊ดลุงท็อปลุงไทยดีกว่าเพราะลุงมีคุณูปการต่อสังคมจริงๆแล้วทำต่อเนื่องด้วยแบบบริสุทธิ์ใจไม่มีมลทินที่สำคัญไม่ได้เป็นฝ่ายรับ ไม่ได้ ใช้กระแสหาเงินเข้าตัวเองแถมกลับยังเป็นฝ่ายให้ทั้งเงินทั้งของกลับสู่ชาวบ้านอีกด้วย ครูเบิร์ตวาดภาพ อันนี้เขาก็ว่ากันมาครับถามว่าวันนี้จะกรี๊ดใครสักคนนี่ก็คือคนทำคุณูปการผมว่าเขากรี๊ดลุงพลเพราะลุงพลรักน้องชมพู่ รักเหมือนลูกเหมือนหลานแล้วก็เอามาอุ้มชูเอามาดูแล ผมให้พี่ ผมให้พี่สำคัญสุดครับบุรุษผู้เสียสละแล้วซึ่งความสบายของตนอันนี้ก็คือเขาไปให้กำลังใจคุณท็อปผมพูดแต่ต้นแล้วว่าคุณท็อปไม่มีใครปฏิเสธเรื่องคุณงามความดีแต่นายชัยพลวิภาเขายังไม่มีความดีถึงขั้นพี่ท็อป ของพวกเราคือลุงท็อปที่คุณกล่าวถึงหรอกเอามาเทียบกันไม่ติดผมพูดแต่ต้นแล้วมันเทียบกันไม่ติดเพราะคนหนึ่งรวยมีต้นทุนทางสังคมสูงแล้วก็มีมูลนิธิที่ทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นดารามีชื่อเสียง แล้วมาทำงานมูลนิธิ อันนี้เราต้องยอมรับความจริงแต่อีกคนหนึ่งไม่มีอะไรเลยเป็นชาวบ้านธรรมดามีฐานะยากจนขายข้าวขายปลาในตลาดนัด ผมคิดว่าถ้าสังคมถ้าโซเชียลเนี่ย ไม่ให้ความช่วยเหลือไม่ออกข่าวช่องต่างๆไม่ไปอยู่ประจำเนี่ยนายชัยพลอาจจะเป็นผู้ต้องหาก็ได้เพราะกระบวนการ ในการทำคดีของเจ้าหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมของไทยเนี่ยเขาก็ ใช้ หลักการก็คือ เป็นผู้ต้องหาระบบกล่าวหาใช้กล่าวหาไว้ก่อนผู้ถูกกล่าวหาก็ไปหาเงินหาทองหาทรัพย์สมบัติหาหลักประกันมาประกันตัวเองออกเมื่อจับกุมคุมขัง เห็นไหมครับ นี่ไทยรัฐทีวีเขาก็บอกลุงพลป้าแต๋นเดินแบบครั้งแรกเนี่ย ก็เป็นการทำมาหากินปกติของชาวบ้านบางคนบอกว่าโอ้โห ให้คดีมันจบก่อนได้ไหม กว่าจะสุกกว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่ครับเขาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก คุณเคยได้ยินคำสุภาษิตไหมครับน้ำขึ้นให้รีบตัก เมื่อดวงล่องฟ่องฟ้ากาเป็นหงส์เมื่อดวงน้อยถอยลงหงส์เป็นกา เพราะฉะนั้นแล้วช่วงระยะเวลานี้คุณชัยพลวิภาหรือลุงพลกำลังมีชื่อเสียงเขามาท้าบทามให้ไปทำอะไรก็ทำสิครับเงินครับ ผมถามคนที่ไปว่าให้เขานี่ให้รอสักก่อนวันนี้คุณหยุดกินข้าวก่อนได้ไหมคุณหยุดทำมาหากินก่อนได้ไหมแล้วคุณค่อยไปหามาหากินเมื่อคดีลุงพลมันจบสิ้นลงเมื่อคดีน้องชมพู่มันจบสิ้นลงคุณรอได้ไหมคุณทำอาชีพอะไรคุณหยุดเท่าก่อนคุณหยุดรับเงินเดือนคุณหยุดทำมาหากินรอคดีมันจบก่อนได้ไหมในขณะเดียวกันคุณชัยพลวิภาเขาก็ไม่หยุดเขาก็ต้องทำมาหากินมีคนไปช่วยเขาก็เอาเขาไม่ได้ตั้งบริษัทเขาไม่ได้ตั้งอะไรรับบริจาคสักหน่อยคนเขาให้มาเองหนูเปล่านะเข้ามาเองหนูเปล่าชวนนะเข้ามาเองใครๆเขาเข้ามาหาเขาเองเขาได้เงินแสนจากคุณจินตรา พูลลาภก็เพราะเขาไปร้องเพลงช่วยคุณจินตลาแล้วไปลง YouTube แล้วก็มีคนไปตามดูเขาเป็นหลักล้านเขาก็ได้เงินมาเป็นอาชีพที่สุจริตบริสุทธิ์ผุดผ่อง เขาไม่ได้ไปโกงไม่ได้ไปขโมยฉกชิงวิ่งราวใครมาเขาทำมาหากินอย่างบริสุทธิ์เนี่ยไทยรัฐทีวีเขาเอาข่าวมาลงก็ต้องขอบคุณไทยรัฐทีวีข่าวช่องวันข่าวสารพัดช่องนะครับ อมรินทร์ทีวีที่ตามติดน้องไอซ์ตามติดบางคนก็ไปกล่าวบอกว่าน้องไอซ์นี่เป็นคนที่ไม่มีจรรยาบรรณโอ้จรรยาบรรณมันดูกันตรงไหนเขาไปทำข่าวครับนักข่าวไปทำข่าวข่าวเขาขายได้เขาก็ขายข่าวนักข่าวขายแต่ข่าวเอาแต่เงินไม่มีจรรยาบรรณแล้วจรรยาบรรณมันคืออะไรเขาไปตามข่าวอย่างกระชั้นชิดไปนอนไปเฝ้าอยู่ตรงนู้นถ้าเป็นผมเป็นนายชัยพลวิภาเนี่ยผมจะกลัวน้องไอซ์ ทำไมถึงกลัวน้องไอซ์คุณได้ดูสามก๊กไหมครับ คุณได้ดูสามก๊กไหมครับเมื่อกวนอูนี่ยอมถูกเฆี่ยนถูกตีแล้วเข้าไปหา เล่าเสี้ยนไปหาเล่า ไม่ใช่เล่าเสี้ยนครับเมื่อถูกตีถูกเฆี่ยนแล้วก็จะไปล้วงความลับ จากฝ่ายตรงกันข้ามเห็นไหมครับเขายอมทำถูกตีถูกเฆี่ยนเมื่อไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นก็ทำความดีกับเขาสุดท้ายเขาก็ไม่ยอมฆ่า เห็นไหมคุณดูข่าวคุณดูเรื่องทีคาวุกุมารไหมครับทีคาวุกุมารนี่ก็ถูกพระราชาฆ่าพ่อตัวเองก็อยากจะปลอมตัวเข้าไปเป็น คนฆ่า กษัตริย์ฝ่ายตรงกันข้ามสุดท้ายเขาทำดีกับตนเองก็ไม่ฆ่ายก มีดขึ้นมาจะแทงทั้งหลายครั้งก็ไม่ทำเพราะ ไม่อยากจะทำไม่อยากจะล้างผลาญกันต่อไปไม่อยากจะทำเวรทำกรรมกันต่อไปให้มันจบลงแค่นี้เห็นไหมครับคนที่ไปอยู่ใกล้เนี่ยน้องไอ้เขาไปอยู่ใกล้ชิดเขาก็ต้องทำข่าวเชิงลึกเพราะคนเราคนอีสานเมื่อสนิทกันเนี่ยเขาบอกว่าสนิทกับใครเขาจะเปิดเผยความจริงให้ฟัง ถ้าผมทำข่าวเป็นน้องไอ้ผมก็ไปอยู่ครับ ผมก็ไปอยู่เพื่อที่จะได้ข่าวที่มันเชิงลึกจริงๆไปสนิทสนมไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันผูกสนิทชิดเชื้อนี่เหลือยากถึงเหล็กฟากผูกไว้ก็ไม่มั่นจะผูกด้วยมนต์เสกลงเมฆเลขยันก็ไม่มั่นเหมือนผูกไว้ด้วยไมตรีเขาไปสนิทชิดเชื้อกับลุงพลเขาก็จะได้ข่าวจริงจากลุงพลจากป้าแต๋นจากทุกคนในสังคมเขาไปนอนเอาข่าว มันผิดอะไรเหรือ นะครับเวลา คนเดินขบวนนักข่าวก็ไปนอนเฝ้าอยู่ทำเนียบมันผิดด้วยเหรอ นี่เขาอยากได้ข่าวลุงพลอย่างเชิงลึกซึ่งตำรวจก็อาจจะ ไม่มีความรู้ความสามารถที่จะไปล้วงมาได้เพราะว่าหลักฐานอะไรมันหมดไปแล้วดีไม่ดีนักข่าวผู้อยู่ใกล้ชิดเขาก็มีความรู้สึกเป็นเพื่อนอาจจะมีการเปิดเผยความจริงอะไรบางอย่าง ออกมาให้ฟังก็ได้ถ้าน้องไอยังอยู่ผมคิดว่าอาจจะเจออะไรดีๆในนั้น นะครับถ้านักข่าวมีหลายสำนักก็ไปสิคนหนึ่งก็ไปเข้าลุงพลคนหนึ่งก็ไปเข้าฝ่ายน้องชมแม่น้องชมพู่สิเอายุเขาเข้ามาเปิดเผยความจริงสักวันความจริงก็เปิดขึ้นวิธีการได้มาซึ่งข่าวเพื่อที่จะให้คดีมันสิ้นสุดมันมีวิธีการหลายอย่างเยอะแยะมากมาย นะครับอย่าได้ไปดุด่าว่ากล่าวคนนำเสนอก็บอกว่าโอ้ยพวกนี้ขายข่าวไม่จบไม่สิ้นสักทีก็คดีมันไม่สิ้นเขาก็ตามครับ คดีเชอรี่แอนแดนแคนเขาก็ตามสุดท้ายกี่ปีแล้วครับเขาถึงจะได้ความจริงมันออกมาเพราะฉะนั้นในคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นกับเด็กใครๆเขาก็อยากจะรู้นะครับใครๆเขาก็อยากจะรู้ ผมย้ำอีกทีนึงนะครับที่คนสงสารนายชัยพลวิภาก็เพราะเขากลัวว่า อาจจะมีการจับแพะกลัวว่านายชัยพลวิภาจะเป็นแพะของสังคมของคดี คนคนหนึ่งเนี่ยยากจนอยู่ในครอบครัวที่ยากจนไม่มีต้นทุนทางสังคมเลยเมื่อมีคนให้ความช่วยเหลือให้ความเมตตาสังคมเขาก็มองดูอยู่ทุกคนมีมันสมองทุกคนกินข้าวทุกคนไม่ได้กินแกลบ เขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองคนที่ไปด่าชัยพลวิภามันก็บอกว่าชัยพลวิภาทำอะไรผิดถึงไปด่าเขาชัยพลวิภาทำอะไรผิดถึงจะต้องไปหยุดไม่ให้เขาทำมาหากินไม่ให้เขาไปเป็นดาราไม่ให้เขาไปเป็นนักร้องไม่ให้เขาไปออกทีวี เขาไปออกทีวีเขาไปเป็นนักร้องก็หาบอกว่าเขาไปหากินกับเรื่องชื่อเสียงของ น้องชมพู่รอก่อนได้ไหมคุณชัยพล เขาไม่รอผมก็ไม่รอครับเป็นโอกาสเป็นผมผมก็ไม่รอ เพราะในวันนี้ทุกคนก็ต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคบ้านเขาก็ได้แค่นั้นนะครับ ผมถามว่าวันนี้เนี่ยถ้าชัยพลวิภาจะมีเงินเท่ากับคุณท็อป บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ แล้วสันหนึ่งถ้าชัยพลวิภามีเงิน 30-40 ล้านถ้าชัยพลวิภาพอเงินแล้วเขารวยเหมือนคุณท็อปแล้วเขาเอาเงินในกระเป๋าของเขามาช่วยสังคมแล้ววันนั้นคุณก็จะกลับคำบอกว่าอ๋อชัยพลวิภาวันนั้นเขายังไม่ว่ายน้ำไม่เป็นเขายังไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้เขาถึงไม่ช่วยสังคม วันนี้เขาช่วยเหลือตนเองได้เขาจึงออกมาช่วยสังคมถ้าดูข่าววันนี้เราจะเห็นว่าชัยพลวิภาได้พัดลมมา คนมาบริจาคเป็นร้อยตัวชัยพลวิภากองไว้บ้านตัวเองทำพิพิธภัณฑ์ไหมครับ ไม่ครับเขาเอาไปให้โรงเรียนเขาเอาไปให้อนามัย เขาเอาไปให้วัดวาอารามแค่เขามีแค่นี้เป็นแค่พัดลมแค่100 ตัวนะครับเป็นเงินก็ไม่กี่บาทเขายังไปช่วยเหลือสังคมเขายังแบ่งปันให้สังคมเลย เห็นไหมครับถ้าเขามีรวยเหมือนคุณท็อปล่ะถ้าจะเทียบกันครับถ้าเขารวยเหมือนคุณท็อปล่ะเขาก็คงจะช่วยสังคมได้เหมือนกันเป็นผมก็เหมือนกันวันนี้ผมอาจจะบริจาคเงินแค่20 บาท ใส่ซองกฐิน ก็20 บาทไม่ต้องไม่อยากไปจ่ายเลย20 บาทขี้เกียจนับเรารอ500 บาท 1,000 บาท ใช่ไหมจะรอแบบนั้นเลยใช่ไหม ผมมีเงิน20 บาทวันนี้มีเงินน้อยจังไม่อยากจะทำอายคนในสังคมรอให้20 บาท1,000 บาทเสียก่อนถึงบริจาคได้ไหมไม่ได้ ยันนี้ก็เหมือนกันครับ ไม่มีใครรอหรอกครับเมื่อวันเวลามาถึงครับเมื่อวันเวลามาถึงไม่มีใครรอได้ชัยพลวิภาก็ไม่รอค่ายต่างๆก็ไม่ได้รอนะครับเขาบอกว่าคุณชัยพลวิภาหรือลุงพลนี่กำลังสดซิงซิงอยู่ในเรื่องของการเป็นดาราค่ายไหนก็ยังไม่ทำเขาก็เอาไปทำภาพยนตร์ไปสร้างภาพยนตร์ มันจะผิดอะไรไหมถ้าคนบ้านนอกคนหนึ่งเนี่ยเป็นดาราภาพยนตร์มันไม่ผิดหรอกครับ ให้เขาเป็นเถอะให้เขารวยเถอะ นะครับให้เขาเป็นเถอะให้เขารวยเถอะมีคนรวยสักคนเกิด จากเรื่องนี้มันจะมีอะไรไป นะครับจะมีอะไรไปมีคนรวยมีเศรษฐีขึ้นในหมู่บ้านกกอกซึ่งเป็นหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงผมไปถามชาวบ้านมาแล้วชาวบ้านก็บอกโอ้ยรถยนต์จะวิ่งวันแต่ละคันก็แทบจะนับคันได้ปัจจุบันในวิ่งเข้าบ้านกกอกตลาดบ้านหน้าลุงพลก็ได้ขายข้าวขายของทุกคนมีรายได้เขาจะไปเที่ยวดูอะไรก็เรื่องของเขาคนเขามีน้ำมันมีเงินอยากจะไปคนไม่อยากไปก็นอนอยู่บ้านสิครับกอดเมียกอดลูกนั่งเฝ้าบ้านอยู่นั่นไม่ต้องไปดูอะไรเขาไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวอื่นเขาบอกข่าวมันกำลังดังเราไปแวะดูชัยพลวิภาหน่อยได้ไหมมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเป็นเรื่องของเขาก่อกระแสหรือไม่พวกไปทำข่าวพวกทำ YouTube มันจะก่อหรือไม่ก่อมันก็เรื่องของเขามีจรรยาบรรณไหมมีคุณธรรมไหมเขาไปทำอะไรเขาเสนอข่าว ทำหาจรรยาบรรณหาคุณธรรมอะไรของเขาคุณไม่อยากดูข่าวเรื่องนี้คุณก็ไปดูสิครับข่าวมันเยอะแยะมากมายหลายช่องหลายอะไรนะครับก็ไปดูสิข่าวไหนบ้างมันเป็นข่าวสร้างสรรค์ข่าวไหนบ้างมันเป็นข่าวไม่ปัญญาอ่อนเราก็ไปดูตามสิทธิเสรีภาพของเราที่มีอยู่ วันนี้รายการครูเนาทั้งเรื่องออกมาพูดเรื่องนี้ ตรงข้ามกับหลายๆคนจะโกรธจะด่าจะว่าก็ไม่ได้สนใจเพราะนี่คือความคิดหนึ่งของผมมันสมองของผมคิดแบบนี้พูดอย่างนี้แล้วก็เอานำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านท่านมีอะไรจะแลกเปลี่ยนกับผมไหมครับถ้ามีอะไรแลกเปลี่ยน มาได้ครับทุกคนวันนี้เราพูดความจริงเราพูดความจริงเราพูดตรงๆไม่ต้องออมความกันแล้วครับวันนี้นะครับเปิดหน้าฉากว่ากันไปเล่นนะครับรายการครูเนาเรื่องคิดแบบนี้พูดแบบนี้ไม่ได้ไปก้าวก่ายไม่ได้ไปทำร้ายทำลายอะไรกันเกาะกระแสน้องชมพู่ไหมคลิปนี้จะมีคนดูถึงแสนคนไหมคลิปนี้จะดูมีคนดูถึง100 คนไหมก็แล้วแต่คนจะดูเป็นสิทธิเสรีภาพของเขาผมทำไมไม่ไปดูคลิปข้าพเจ้าบ้างคนนั้นไม่มาดูคนนี้ไม่มาดู ไม่ได้สนใจครับเรามีหน้าที่ทำเรามีหน้าที่แสดงออกคนจะดูหรือไม่ดูเป็นเรื่องของคนดู นะครับ เป็นเรื่องคนดูเป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะมาเปิดดูหรือไม่เปิดดูเป็นสิทธิ์ของเขาครับถ้าใครมาดูก็ขอบคุณผมอาจจะได้เงินจากคลิปนี้ขอบคุณครับที่มาดูคลิปผมแล้วผมได้เงิน โดยไม่ต้องไปปล้นไปจี้ใครครับมั่งมีสีสุขทุกคนครับ การนำเสนอข่าวทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปไกลครับทุกคนมีมือถือคือนักข่าวคือผู้สามารถสร้างหลักฐานเก็บหลักฐานเอาไว้เป็น ในทางคดีความได้ครับวันนี้รายการครูเนาเล่าทุกเรื่องก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามดูตามชมครับขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขกินใหญ่บกจกใหญ่โล่งใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างใช่ทุกพระว่างใช่มั่งคลังเงินครับแก้วจะได้ขาดเขินทงให้องใสดังท่องในเบาให้เงินทองในเข่าเต็มกระเป๋าตึงลำด้วยลำด้วยทุกคนครับสวัสดีครับ